โหไอติมเรามีแต่สัตว์เลี้ยงกากๆอะ
เออใช่
โอ้ my god ไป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 ไอติมไอติมไอติมอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะ
เฮ้ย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 ไดโนเสาร์มาจากไหนวะไดโนเสาร์โอ้โหโอ้โหโอ้โหตัวใหญ่ๆโอ้โหโอ้โห
ไอ้วิ่งนี้
golden my god โอ้แมลงปอ เฮ้อเออ ได้อะไรมาบ้างเหรอไอติม
ได้มาหลายอย่างเลยเว้ยดูดิดิเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยแล้วก็ไม่แพ้กันเหมือนกันนะนี่
เอ้ย เอ้ยออกัสผมเห็นอะไรบางอย่างว่ะ
เฮ้ยนั่นมัน เอ็มไป
แมงปอยักษ์
ไปเร็ว
ไอ้
ขึ้นไป
อื้อ อื้อ อื้อ
ตามอะไรเนี่ย โอ้ ทุกคนอยากได้นักอะ ก็ไปที่เพจบรรลัยช็อปดิ ตอนนี้ลดราคาอยู่ 250อะไปซื้อ เออ สัตว์เลี้ยงอื่นๆก็มี ราคาก็โคตรถูก